สวัสดีนะคะ คณะศรัทธานะคะที่มาร่วมงานวันนี้แล้วก็กราบนมัสการหลวงพ่อด้วยนะคะ ที่เดินทางมาไกลนะคะก็จริงๆแล้วโครงการนี้เราเพิ่งเริ่มเมื่อปลายปี 2012 นี่แหละค่ะ เหตุผลที่เริ่มที่มาที่ไปก็คือจริงๆแล้วเมื่อ 6 ปีก่อนนะคะก็คือได้ปรารภกับหลวงพ่อที่วัดพุทธบารมีฮัมบวร์ก หลวงพ่อทองพูนพระครูคุณสารโสภณนะคะ ตอนนั้นท่านก็ยังไม่ได้สนใจมากแต่ก็คือพูดเกริ่นๆกันไว้ก่อน พอตอนหลังนี่เราได้ไปทำบุญบ่อยๆเข้านะคะ ปีที่แล้วตอนช่วงประมาณตุลาเนี่ยได้ไปบวชกับน้องคนหนึ่งแล้วก็กับสามีด้วย แล้วได้พูดปรารภกับหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่งหลวงพ่อ ดูที่ให้หลวงพ่อด้วยนะหลวงพ่อ ก็อยากมาอยู่เหมือนกันในเนเธอร์แลนด์เนี่ยดูให้หน่อย แล้วประจวบเหมาะก็คือมาเจอโบสถ์สวยมาก แล้วก็สถานที่อื่นๆที่ใกล้เคียงเนี่ยก็คือสถานที่แถวนี้ราคายังถูกอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นตัวโบสถ์เนี่ยคือยังมีการยังต้องซ่อมแซมแล้วก็ ถ้าจะซื้อนี่เขาก็อยากจะได้ในซื้อในครั้งเดียวนะคะ
โอเคแต่เท่าที่ฟังมาคือตอนนี้เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่สำเร็จลุล่วงไปแล้วก็ได้สถานที่ตอนนี้แน่นอนหรือยัง
สถานที่ตอนนี้นะคะก็มีความมั่นใจอยู่ 99.99%
โอ้ ความจริงแล้วก็สำเร็จแล้วค่ะที่ไหนคะ
ก็ยังค่ะที่เราก็ต้องเซ็นสัญญาแล้วก็เงินปัจจัยที่เหลืออีกเล็กน้อยอีกนิดหน่อยค่ะที่เราจะต้องยังจะต้องดำเนินการต่อค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับบุญในครั้งนี้ของน้องส้มด้วยนะคะ เห็นถึงความตั้งใจจริงนะคะ เพราะพวกเราก็ติดใจเหมือนกัน เพราะพวกเราก็ถามเหมือนกันว่าส้มเป็นใคร นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเรามาด้วยใจนะคะ แล้วมาครั้งนี้เป็นเหมือนวัดที่มาดูแลน้องนะคะ แล้วก็ขอ
น่าชื่นชมมากเลยค่ะเห็นแล้วอบอุ่นเหมือนอยู่บ้านเราเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ขอ
นะบรรยากาศ
ยินดีด้วยนะคะว่าถ้าเกิดพวกเราได้ลงใน YouTube นะคะในของ YouTube SuwannaphoomShow ใช่ไหมคะ
SuwannaphoomShow ค่ะ
SuwannaphoomShow นะคะ เพราะวันนี้พวกเราขอนำเสนอนะคะ เป็นการเปิดตัวครั้งแรกเลยของวัด
ใช่
พุทธบารมีนะคะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมม สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต บางสกุลจีวรานิ สะปริวารานิ
สัปปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
บังสกุลจีวรานิ
บังสกุลจีวรานิ
สะปริวารานิ
สัปปริวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งผ้าบางสกุลจีวร
ซึ่งผ้าบางสกุลจีวร
พร้อมทั้งสิ่งของ
พร้อมทั้งสิ่งของ
อันเป็นบริวาร
อันเป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงโปรดรับ
ขอพระสงฆ์จงโปรดรับ
ซึ่งผ้าบางสกุลจีวร
ซึ่งผ้าบางสกุลจีวร
พร้อมทั้งสิ่งของ
พร้อมทั้งสิ่งของ
อันเป็นบริวาร
อันเป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
และความเจริญ
และความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ สา
สาธุ
ธุ พนมมือไว้นะคะ
เอาวางก่อน ประเคนก่อน
ประเคนวาง
วาง พนมมือไว้นะคะ
พนมมือไว้ก่อนนะ อิมังปัญจกุลเจวรังสามิกังไมหังปาปุนันเต อิมังปัญจกุลเจวรังสามิกังไมหังปาปุนันเต อิมังปัญจกุลเจวรังสามิกังไมหังปาปุนันเต
สาธุ กราบ3 ครั้งค่ะ
กา
อัญช
ช
ลี น ทิวรังอายาตตา สันติทสันตา ปาราชังคชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง สหบดีพรหม เป็นบรมในโลกา มี ฤทธิ์และเดชา นุภาพใน พระนาพรหม ทางประชา สาวน้อยก็ยังมี เชิญองค์พระสัมพุทธ บริสุทธิ์พระอินทรีย์ โปรดปวงประชาชี ให้รู้ตามเกษมสาร จึงองค์มุนีพระวรนาถพระไพศาล พระ พรหมก็โดยการ พระการุณยา มี ขอเชิญพระองค์ท่าน ผู้เปรียบปานพระชินสีห์ โปรดเผยพระธรรมชี้ ให้กระจ่าง สว่างเถิด นิมนต์เจ้าค่ะ
การพัฒนาจิตของแต่ละบุคคล ไม่เหมือนกัน ทีนี้ถ้าเราบอกว่าใครฟังได้ฟังธรรมได้ก็ฟัง พิจารณาเอาอย่าประมาท แม้แต่อาตมาก็ฟังอยู่ตลอด ที่โยมพูดอะไรมาโยมคิดอะไรมาเข้ามาในกระแสถ้าเราพิจารณา เห็นไหมบอกว่า ทำบุญวัดนี้กินข้าวแล้ว เดี๋ยวหล่อมั่งเดี๋ยวสวยมั่งเดี๋ยวรวยมั่ง รวยเกิดจากอะไร สวยหล่อเกิดจากอะไร สุขภาพดีเกิดจากอะไร ทุกคนอยากจะได้ก็ตั้งปรารถนาแล้วพูด เคยพิจารณาไหม อยากได้ผล ทำเหตุอะไร มันต้องมีไหม ถ้าทำถูกวิธีมันจะได้ตามนั้น ทำไงจึงรวย ก็นี่ไงที่เรากำลังทำนี่ อยู่แผ่นดินไหน เขาจะซื้อที่ดินและจะสร้างวัด ข้างหน้าสักเม็ดหนึ่ง สัก2 เม็ด เห็นไหม ท่านเป็นหัวหน้าใหญ่ที่ไม่เอาทั้งนั้นไม่รู้กี่เม็ดหรือ50 เมตร100 เมตรก็ว่ากันไป
กราบขอบพระคุณอาจารย์นะคะที่เพิ่มความฉลาดให้กับเรา รอยหยักในสมองพวกเราจะต้องฉลาดขึ้นอีกแล้วล่ะสาธุค่ะ
ไป ปัจจุบันได้อย่าไปอนาคตทางนี้ก็ไปต่
ค่ะ ปัจจุบันนี้เธอนะคะ
อยอดกันไป
สาธุ
หากินทางนี้เลย
<laughs> งั้นก่อนที่ท่านจะ
กระเป๋า ปัญญามาด้วย
ให้พรนะคะ เดี๋ยวจะขอแจ้งให้ทราบนะคะว่าวันนี้ผ้าป่าเราได้เท่าไหร่ ลุ้นกันหน่อยนะคะ ต้นผ้าป่านะคะ กลุ่มคุณนกน้อยสุภาพรฮัมบวก430 ยูโรค่ะสาธุ ท่านพระครูคุณสารโสพล 3,186 ยูโรค่ะสาธุ กลุ่มนปชยุโรปนะคะคุณเพียงใจคุณอุ 1,350 โคนค่ะ กลุ่มพี่ติ๋มพี่นกพี่ตึงนะคะ 1,100 ยูโรค่ะ ไม่ได้ยินเสียงสาธุอ่ะต้องสาธุ นั่นไปแล้ว20เดี๋ยวอีกหน่อยเราไม่ได้ทำนะแต่เราจะได้100นะคะแล้วกลุ่ม Osnabruck นะคะ 1,101 ยูโรค่ะ คุณอนงพัฒนาพันธ์และครอบครัว177 ยูโรค่ะ กลุ่มคุณนันทนีคุณส้มนะคะ 1,078 ยูโรและ62 เซนต์ค่ะ คุณอนงพัฒนาพันธ์นะคะ ก็อตลิงเกนนะคะ348 ยูโรค่ะ กลุ่มวัดพุทธเมตตาบารมีเมืองเบเมนนะคะ 1,315 ยูโรค่ะ กลุ่มวัดพุทธบารมีเมืองฮัมบวร์กนะคะ 1,155 ยูโรค่ะ ที่บริจาคมาแล้วกับหลวงพ่อนะคะเป็นเงินไทยนะคะ 240,000 บาทค่ะสาธุ ถ้ารวมเป็นเงินยูโรนะคะรวมเงินยูโรได้ 3,660 ยูโรค่ะ อาโซ่ แก้ปวดผีงั้นแหละจะดูว่าฟังหรือเปล่า ทุกงาน 5,978 ยูโรค่ะ แล้วเป็นเงินยูโรนะคะ 3,660 ยูโรค่ะ สาธุ แล้วสังฆทานนะคะ 98 ยูโรค่ะ กลุ่มคณะวัดป่าอนาลโยนะคะ 1,949 ยูโรค่ะ รวมทั้งสิ้น เลขที่ออกนะคะ 22,905 ยูโรและ 62 เซนต์ค่ะ สาธุ
ค่ะจะไปเป็นคนถือขันต่อยอดนะคะถ้าท่านใดอยากจะขึ้นสวรรค์กับเราชาวพุทธ วัดพุทธบารมีนะคะสาขาเนเธอร์แลนด์นะคะค่ะ
อาจารย์ทองพูนต่อยอดด้วยนะคะ
สาธุ
เป็นบุญอะไรทำว่ามีมากทำมากจะสุข อันนั้นละเพราะจิตใจท่านละเปี่ยมด้วยศรัทธาการบุญอย่าเบื่อโปรดเชื่อเถิดหนอ จะติดตามต่อ ให้เห็นทันตาอย่ามัวเบือนบิดนะโปรดพิจารณาขอเชิญท่านมาอย่าช้าเลยเที่ยวตัดเสียความโลภละโมบที่มีละตัดนะความตนี อย่าได้ขี้เหนียวตัดนะกัน ให้ได้เอาใจยึดเหนี่ยวทำบุญทุกเที่ยวละทำแล้ว สบายบาลีว่าสุขโข โอ้ยปู่ใจเย็นๆปู่ลงแล้วนะ
เหลือ ซึ่งกันและกันไป ก็ไม่นานเท่าไหร่คงจะเสร็จแน่นอนภายใน7 วันถ้วน ภายใน7 วันถ้วนคงเสร็จสมบูรณ์แน่นอน เรื่องจากความสามัคคี งานนี้ถ้าหากว่าเราไม่ได้มาพร้อมหน้าพร้อมตากันก็จะเป็นรูปธรรมเป็นไปได้ยาก ฉะนั้นจึงขอฝากไว้พุทธบารมีประเทศเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์เหล่านี้เป็นต้น เราทั้งหลายทุกผู้ทุกคนร่วมบุญร่วมกุศลช่วยเหลือซึ่งกันและกันไป อย่างไรก็ชาวไทยอย่างไรก็ชาวพุทธได้นับถือพุทธศาสนาก็นับว่าเป็นโอกาสอันดีซึ่งเราทั้งหลายได้มาสู่ณสถานที่นี้ อาตมาก็เคยปรารภเมื่อตอนครั้งหนึ่ง ตอนมีการประชุมของมติคณะสงฆ์ซึ่งอาจารย์ชัดก็ได้กล่าวผ่านไปเรียกพระครูสังฆรัตน์ชัชวาลได้กล่าวผ่านไป เนื่องจากมีมติของคณะสงฆ์มีการขยับขยายในการบริหารการจัดการของคณะสงฆ์ต่อไปคณะการบริหารหรือการปฏิบัติศาสนกิจของคณะสงฆ์ในสหภาพยุโรปหรือโซนยุโรป ในโซนยุโรปนั้น ก็มีอยู่แล้วในเยอรมันก็มีหลายวัดแล้ว แต่ก่อนนั้นมีโครงการมีจะขยับขยาย เช่น เนเธอร์แลนด์ อิตาลี สเปน ลิเทนสไตน์ แล้วก็ ลุกเซมเบิร์กนะ ตอนนี้อิตาลีก็อิตาลีเรามีแล้ว อิตาลีมีนอร์เวย์ตอนนั้นนอร์เวย์ยังมีนอร์เวย์ก็มีแล้วนอร์เวย์ก็มี สวีเดนก็มีก็ยัง เนเธอร์แลนด์นี่ก็เพิ่งเริ่มต้นในการเดิน เนเธอร์แลนด์ ฟินแลนด์ก็มีแล้วสเปนนี่กำลังดำเนินการต่อไป เพราะว่าเขารอว่าจะไปเมื่อไหร่ สถานที่พร้อมแล้ว ยงที่มาดริด ก็พร้อมแล้ว เป็นอย่างนั้น ฉะนั้นเราทั้งหลาย ที่ช่วยกันค้นขวายต่อไปก็คงจะสำเร็จเสร็จลุล่วงไปด้วยดีแม้วันนี้ บางผู้บางคนอาจจะยังไม่รู้ความเป็นมาอย่างไรการที่จะเป็นวัดขึ้นมาตอนแรกก็มีคุณส้มก็ไปภาวนาไปประพฤติปฏิบัติเจริญภาวนาที่วัดพุทธบารมีก็ไปแล้วก็ตมาบอกว่าส้ม ลองหาดูสิว่า มีพื้นที่ตรงไหนบ้างในเขตฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์เพื่อจะสร้างวัดสร้างวาเป็นสถานที่เหล่านี้บ้างมีหรือไม่ ก็ส้มก็หาอยู่ร่ำไป หาก็ติดต่อมาทางสกายทางเฟซบุ๊กอาตมาก็ดูแล้วก็ดูว่า เกือบ100ที่นะดูในเว็บไซต์ เช็คดูนี่หลวงพ่อได้ไหมเอาเช็คดูก็ไม่เหมาะเดี๋ยวส้มเอาไปเช็คดูตรงไหนดูทำทุ่งนาท้องนาเอาเป้าเป็นโฮมนะ ดูว่าโอ้ไปดูตรงนี้แล้วก็ที่ใหญ่แต่หากว่าเขาไม่ให้อาศัยไม่ให้พักอยู่อาศัยเอาไปดูไหนบ้านตรงไหนอยู่โอ้นี่มันใกล้เพื่อนบ้านมากจนไกลกว่าจะมีการบ้าน แล้วก็ดูไปเรื่อยๆเช็คดูเรื่อยๆส้มก็ขยันจริงๆก็ช่วยหาเอาอดหลับอดนอนก็เอาลูกกลิ้งเอาส้มยังไม่ตื่นนอนเลยยังไม่นอนเหรอก็ยังหลวงพ่อหาไปเรื่อยๆตีหนึ่งตีสองก็ค้นหาอยู่งั้นน่ะ เราก็เอาโอเคเอาเขาทนได้เราก็ทนได้เหมือนกันนะดูไปเรื่อยๆมาบางครั้งเราก็ขอหลับก่อนนะส้มไว้ถึงเวลาหลวงพ่อจะไปเยี่ยมพระอินทร์แล้ว <laughs> โยมพระอินทร์แล้วเอาส้มหาต่อไปตื่นเช้าก็มาดูต่อไปก็ดูไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็มีที่หนึ่งที่โบสถ์นะ ตอนนี้ก็เขาเสนอขึ้นมาในราคาดังกล่าว ก็มองดูแล้วได้มองดูแล้วตรงนี้เขาท่าดีเหมาะสมดีนะ พอที่จะเป็นไปได้ก็ถามว่าราคาเอ๊ะก็คือมันถูกจัง ดูไปดูมาก็มองดูแล้วว่าถ้าพูดตามจริงมันก็ถูกจริงๆนะอย่างฮัมบวร์นี่ไม่ได้หรอกราคาดังกล่าวนี่ไม่ได้หรอก ฮัมบวร์นี่ราคาต้องเป็นเหยียบเป็นล้านขึ้นไป พื้นที่นั้นก็ตกไป3 ล้าน 6 ล้านเป็นอย่างนั้นแต่มาเห็นสถานที่ตรงนี้ก็ถูกแต่ถูกจริงแต่เรายังไม่มีทุนเราต้องบอกกันกล่าวต่อไปเป็นอย่างนั้นมีความสุขกายสุขใจมีความสุขยิ่งๆขึ้นไปคำว่าทุกโศกโรคภัยจะได้มีขอให้โชคดีโชคดีตลอดปีตลอดไปโดยหน้าทุกท่านเถิด อย่างไรก็ขออนุโมทนาคณะสงฆ์ด้วยกันเสียสละมาใกล้และไกลนะเช่นอย่างอาจารย์เนี่ยไม่ได้กล่าวท่านเลยเนี่ยรู้จักนามท่านหรืออย่างเนี่ย โอ้อาจารย์สังวาน นี่แบบก้องกังวานเช่นเดียวกันท่านอยู่นี่ Osnabruck Osnabruck เป็นอย่างนั้น ไหน เยอรมนี เยอรมนี อ้าวพรมน้ำมนต์ก็เอามาแล้วนี่ ขมังเวทอยู่ไหน ก่อนที่จะเนี่ยเดี๋ยวพรมแล้วก็เดี๋ยวจะแจกหลวงพ่อรอดเพื่อปลอดภัย แล้วใครไม่ว่าต่อยอดหรือไม่เป็นไรจะให้หลวงพ่อรอดไปเพื่อป้องกันไว้
รับพรที่ส่วนบุญส่วนกุศลเพื่อประโยชน์ แก่พวกเราทั้งหลายให้เจริญ สำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาเป็นวัดเป็นวา สมบูรณ์แบบ มีที่พึ่งทำบุญทำกุศลเป็นที่พึ่งจิตที่พึ่งใจของเราต่อไปเนาะ ตั้งใจกรวดน้ำทิศส่วนบุญ ยะถาฟาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจโตสเปปุเรนโตสังกปา จันโดปนรโสยถามณิโชติรโสยถา โยวิวัชชันโต สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุฒาปจายโน จาตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง ชยสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติโส นักขัตตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตยสุเยทังธรรมจาริสุปทาทินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาทินาปทาทินานิกตวานาลวันตาเตปทาทิเน ยันโต ภาติยาโมเลสักยานังนันติวัตโนเอ วังตวังวิจโยโห หิจยานตุจยมังคะเรอปราจิตบัลลังเก เตปัทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานัง โมสัทธุตมังคลัง ภาริยาหุปสมานังธรรมเตเตนะโสตินา ยาสั
ลำลึกนึกถึง
รำลึกนึกถึง
พระคุณอันประเสริฐ
พระคุณอันประเสริฐ
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระองค์นั้น
พระองค์นั้น
ขอถวายคำปฏิญาณว่า
ขอถวายคำปฏิญาณว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักตั้งอยู่
จะตั้งอยู่
ในศีลธรรม
ในศีลธรรม
ของพระศาสนา
ของพระศาสนา
เป็นศาสนทายาท
เป็นศาสนทายาท
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
และขอนอบน้อมบูชา
และขอนอบน้อมบูชา
แด่องค์พระผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ
แด่องค์พระ คุณอันประเสริฐ
ณ บัดนี้ ด้วยอานุภาพแห่งการบูชานี้ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงปราศจากทุกข์
จงปราศจากทุกข์
มีความสุข
มีความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
รู้แจ้งในพระศาสนา
รู้แจ้งในพระศาสนา
ของพระองค์
ของพระองค์
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ อันนี้ก็เวียนเทียนสามรอบเราก็จะสวดอิติปิโสพร้อมกัน อิติปิโสภะคะวา อะระหัง
สัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอ ตโรปุริสธรรมสารติ สัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิปาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆีสิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อายะปัจจันปตานิปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยอาทุนายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสา